เตรียมตัวออกปฏิบัติงานแล้วนะครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่า จะไปที่ไหนนะ ดูสตาร์ทเครื่องกันนะ วันนี้ติดง่ายนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระ
แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวมาชมด่วนพิเศษที่ สามสองนะครับ ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์นะกำลังเคลื่อนขบวนจอดนะ
เดี๋ยวมีงานไง งานริมน้ำมาสิบคืนน่ะ
ใช่ใช่ใช่ สรุปจัดตรงไหนลุง
ถ้าริมน้ำที่เดิมมันไม่ได้มีที่ไหนหรอก
เอาริมน้ำเลยใช่ไหม
วางหน้าที่แม่งแพงหาที่ตั้งดีๆได้
อืมกำลังมองผมก็มองอยู่
ต้องเหล่เอาไว้ แล้วไปขายอย่างนี้ดีไหม พอได้ไหม
ไม่ดีส่ง
นี่ขายออนไลน์ดีกว่า
ไม่ผมจีบถ้าเราไปทำเป็นกล่องไปตั้งไม่ดีหรอกมันต้องมีไปซึ้งด้วยคนเห็นมันอยากร้อนยิ่งหน้าหนาวด้วย
นี่อย่าติดต่อ
ถูกต้อง
เราไปตั้งเงี้ยคนซื้อยาก
อ่ามานะครับ
เพราะบางคนอยากร้อนๆก็มี
วันนี้ใช้ คิวเอส วาย นะห้าสองสองสี่นะครับ
ต้องในซึ้ง
ติดต่อไปลงเว็บไซต์ ก็อร่อยไปใช้
อ่ะ นี่เลย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี
ไปดิ
ที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
โอ้ยไหลไม่หยุดนะ มีออเดอร์ด้วยนะวันนี้คันที่สามนะ
ขบวนรถที่จอดที่เป็นชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษครับที่น่ารักขบวนที่สามสิบสอง
โอ้ยยังไม่จอดอีก <laughs> โอ้ยไปไกลเลยนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปทางสถานีกรุงเทพอยู่ไว้ครับ
โอ้ยจอดไกลจังนะ ตูดไม่พ้นนะครับ ออกต้นทางนะครับชุมทางหาดใหญ่ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ตามกำหนดเวลาถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ รู้สึกว่าจะ สิบนาฬิกาห้าสิบนะ ในวันนี้ก็ช้าอยู่ประมาณสามสิบเก้านาทีนะครับ ของขายดีนะขบวนนี้นะ เตรียมตัวออกนะครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษฮักพินารักษ์ขบวนที่สามสิบสองออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
อ่ายังเลี้ยวเข้า เส้นทางที่ขึ้นสะพานขึงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เลื้อยเป็นงูเลยนะ อ่าเดี๋ยวไปรอชมขบวนต่อไปกันครับ อ่า เตรียมตัวออกปฏิบัติงานแล้วนะครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่า จะไปที่ไหนนะ อ่าดูสตาร์ทเครื่องกันนะ วันนี้ติดง่ายนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่สองห้าสองต้นทางจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรีท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
อ่าสับเปลี่ยนเข้า รางทางด้านซ้ายนะครับ อ่าตอนนี้ก็ เก้าโมงเก้านาทีนะ ธรรมดาที่สองห้าสองนะครับเดี๋ยวสักครู่จะเข้าจอดนะ วันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ อ่ามาแล้วนะครับวันนี้ใช้ จี อี เอ นะครับทำขบวน เก้านาฬิกาสิบห้านะครับมาถึงนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับ จี อี เอ นะครับสี่ห้าห้าหนึ่งนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องครบถ้วนแล้ว ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานี
แม่บริษัทลงหลายคนเหมือนกันนะ ก็ขบวนนี้นะครับออกต้นทางตีสี่ห้าสิบนาทีนะครับมาถึงปลายทางก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านะตามกำหนดเวลานะครับ ออกเลยนะจอดแป๊บเดียวนะ
ขบวนรถเที่ยวนี้ไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอยู่สะพานจุฬาลงกรณ์นะ
สะพานจุฬาลงกรณ์ยังไม่จอดนะครับ มาชมกันต่อนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ มีขบวนรถกำลังเข้าจอดนะครับอีกหนึ่งขบวนนะด่วนพิเศษทักษิณที่สามแปดและสี่หกนะครับ กรุงเทพอภิวัตร อ่าขออภัยนะครับสุไหงโกลกประดังเบซากรุงเทพอภิวัตรนะครับ ช้าอยู่สี่นาทีนะครับโอ้โหวันนี้ทำเวลา รู้สึกจะดีกว่าเมื่อวานอีกนะ ไม่รู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่านะครับในกล้องนะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะถ้าย้อนแสงนะครับ ใช้ คิว เอส วาย เหมือนเดิมนะ ห้าสองสี่เก้านะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
โอ้ยผู้โดยสารลงเยอะเลยนะ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหก
ค่อนข้างไกลนะครับกล้องมองไม่เห็นเลย
รับส่งผู้โดยสารจากสถานี สุไหงโกลกและสถานีประดังเบซาสู่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ตอนนี้เก้านาฬิกาสามสิบสี่นะครับอ่าจริงๆตามกำหนดเวลาจะออกเก้านาฬิกาสามสิบสี่นะ
ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหกออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
ตามกำหนดเวลานะครับออกต้นทางที่สุไหงโกลก สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ถึงปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับในวันถัดไปนะก็ เที่ยงห้านาทีนะครับ อันนี้สีม่วงๆนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นตู้อะไรนะเพื่อนๆท่านใดที่ทราบนะก็ บอกข้อมูลกันได้นะครับ โอ้โหสีนี้พองหมดเลยนะ เมื่อวานชั้นสามนี่ดูโล่งๆนะครับเดี๋ยวมาดูนะวันนี้จะมีผู้โดยสารเยอะหรือเปล่านะ ฮ่า ตู้เสบียงนี่คนเต็มเลย โอ้วันนี้เยอะก็กว่าเมื่อวานนะครับ มาครับตอนนี้มาอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับมีรถกำลังจะเข้าพอดีเลยนะ ขบวนธรรมดาที่สองห้าห้านะครับธนบุรีหลังสวนนะ สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนะครับ ก็ล่าช้าอยู่ประมาณสามสิบกว่านาทีนะครับ ขบวนนี้ออกต้นทาง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ถึงปลายทางที่หลังสวนก็ สิบเก้านาฬิกาห้านาทีนะครับ นะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ